สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ที่จะเปลี่ยนเรื่องปวดหัวในบ้าน ให้กลายเป็นความเข้าใจครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เรียกกินข้าวรอบแรก เงียบ เรียกรอบสองอย่างนิ่ง พอรอบที่สามเราเริ่มเสียงดัง วางมือถือเดี๋ยวนี้นะ ลูกก็ทำหน้าบึ้ง วางกระแทกโต๊ะ หรือไม่ก็เดินหนีเข้าห้องไปเลย บรรยากาศในบ้านที่ควรจะอบอุ่น กลับกลายเป็นสนามรบเย็นชา เพราะเจ้าสี่เหลี่ยมเรืองแสงเล็กๆ เครื่องนั้น เชื่อผมเถอะครับว่าคุณไม่ได้เผชิญปัญหานี้อยู่บ้านเดียว พ่อแม่ยุคนี้เกือบทุกคนกำลังสู้รบกับคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด นั่นคือโลกออนไลน์ที่ดึงดูดลูกเราไปจนกู้ไม่กลับ หลายคนเลือกใช้วิธีหักดิบ คือยึดเลย หรือดุด่าด้วยอารมณ์ แต่ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ลูกอาจจะยอมวาง แต่สิ่งที่เสียไปคือความสัมพันธ์ เขาอาจจะแอบเล่นหรือต่อต้านรุนแรงกว่าเดิม วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับ การจะทำให้ลูกวางมือถือ ไม่จำเป็นต้องเปิดฉากสงคราม ไม่ต้องยึดเครื่อง และไม่ต้องใช้น้ำเสียงเกรี้ยวกราด มันมีจิตวิทยาที่นุ่มนวลกว่านั้น และได้ผลยั่งยืนกว่า การที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงวางมันไม่ลง มันไม่ใช่เพราะเขาเป็นเด็กดื้อหรอกครับ แต่มันมีกลไกบางอย่างทำงานอยู่เบื้องหลังจอภาพนั้น เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาดูโฉมหน้าศัตรูตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในสมองของลูกเรากันครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เราสงสัยว่าทำไมลูกถึงติดจอกันนักหนา พ่อแม่หลายคนโทษตัวเองว่าเลี้ยงลูกไม่ดี หรือโทษลูกว่าไม่มีวินัย แต่ความจริงแล้วเรากำลังสู้กับนักออกแบบระดับโลกครับ แอปพลิเคชันและเกมต่างๆ ถูกออกแบบมาอย่างฉลาดล้ำลึกเพื่อเป้าหมายเดียว คือตรึงสายตาของผู้ใช้ให้นานที่สุด เมื่อลูกเล่นเกมชนะ หรือมีคนมากดถูกใจรูปภาพ สมองของเขาจะหลั่งสารความสุขที่เรียกว่าโดพามีนออกมาครับ สารตัวนี้แหละคือตัวการ มันทำให้รู้สึกฟิน รู้สึกตื่นเต้น และอยากได้อีก เรื่อยๆ เหมือนกับการเสพติดความสุข พอเราสั่งให้ลูกหยุดเล่นเดี๋ยวนี้ มันเหมือนเราไปกระชากความสุขของเขาออกไปดื้อๆ สมองที่กำลังพุ่งพล่านจะเกิดอาการลงแดงทันที นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงหงุดหงิดใส่เรา ดังนั้นให้เข้าใจใหม่นะครับว่า ลูกไม่ได้ตั้งใจจะดื้อกับเรา แต่เขากำลังตกหลุมพรางของกลไกทางสมองที่พวกนักพัฒนาแอปเขาวางไว้ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว เราจะได้เลิกใช้อารมณ์โกรธปะทะกับลูก แต่หันมาใช้วิธีกู้คืนระบบสมองของลูกกลับมาแทน ซึ่งวิธีแรกที่จะเริ่มทำได้ ไม่ใช่การสั่งห้ามนะครับ แต่เป็นการเข้าไปหา วิธีการจะเป็นอย่างไร ไปฟังต่อในตอนที่ 3 ครับ
เคยสังเกตไหมครับ ยิ่งเราตะโกนบอกให้เลิกเล่น ลูกยิ่งเล่นนานขึ้น หรือแอบไปเล่นในผ้าห่ม ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่า แรงต้านทางจิตใจครับ มนุษย์เราไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ต่างหวงแหนอิสระของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ากำลังถูกบังคับ หรือถูกลิดรอนสิทธิ เราจะตอบสนองด้วยการต่อต้านโดยอัตโนมัติ เพื่อยืนยันว่าฉันยังควบคุมชีวิตตัวเองได้อยู่นะ การเดินเข้าไปแล้วสั่งเปรี้ยงว่าวางมือถือ หรือเลิกเล่นเกมไร้สาระได้แล้ว มันคือการประกาศศึกครับ มันทำให้ลูกสร้างกำแพงขึ้นมาทันที และมองว่าพ่อแม่คือฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เข้าใจอะไรเลย คำพูดพวกนี้ไม่ได้ช่วยให้เขาวางมือถือ แต่ช่วยให้เขาเกลียดการคุยกับเรามากขึ้น แล้วจะทำยังไงดีล่ะ กุญแจสำคัญคือการเปลี่ยนจากผู้คุมกฎมาเป็นพวกเดียวกันก่อนครับ ก่อนที่คุณจะขอให้เขาทำอะไร คุณต้องสร้างสายสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นก่อน เทคนิคนี้เรียกว่าเชื่อมต่อก่อนแก้ไข ซึ่งเป็นไม้ตายที่เราจะเริ่มใช้ปฏิบัติการในตอนหน้าครับ รับรองว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอน เอาละครับ มาเริ่มภาคปฏิบัติกัน แทนที่คุณจะยืนค้ำหัวลูกแล้วสั่งให้เลิกเล่น ลองเปลี่ยนภาษากายดูครับ ลองเดินเข้าไปเงียบๆ นั่งลงข้างๆเขา หรือนอนกลิ้งข้างๆเขาเลยก็ได้ แล้วมองไปที่หน้าจอที่เขากำลังดูอยู่ สังเกตดูว่าเขากำลังดูอะไรหรือเล่นเกมอะไรอยู่ จากนั้นให้เวลาสัก2-3 นาที ถามเขาด้วยน้ำเสียงอยากรู้อยากเห็นจริงๆ เช่น โห ตัวละครนี้เท่จัง ชื่ออะไรล่ะลูก หรือคลิปนี้ตลกดีนะ ใครเป็นคนทำเนี่ย เชื่อไหมครับว่าวินาทีแรกเขาอาจจะตกใจที่พ่อแม่มาแปลก แต่พอเขาเริ่มเล่า เริ่มอธิบายตาเป็นประกาย นั่นแหละครับ สะพานถูกสร้างขึ้นแล้ว เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขา แสดงความสนใจในสิ่งที่เขาสนใจ สารความสุขในสมองเขาจะยังทำงานต่อ แต่คราวนี้มันเชื่อมโยงมาที่ตัวคุณด้วย เขาจะลดกำแพงลง และรู้สึกว่าพ่อแม่เป็นพวกเดียวกัน พอคุยกันถูกคอแล้ว จังหวะนี้แหละครับ ที่เราจะเริ่มใช้เทคนิคการพาเขาออกจากหน้าจออย่างนุ่มนวล ซึ่งต้องทำอย่างมีจังหวะจะโคน ไม่ใช่การกระชากปลั๊ก ทำยังไงมาดูกันต่อครับ ถ้าเราเป็นคนออกกฎฝ่ายเดียว เช่น ห้ามเล่นหลัง2 ทุ่ม ลูกจะรู้สึกเหมือนอยู่ในคุก แต่ถ้าเราอยากให้ลูกรักษากฎ เราต้องให้เขาเป็นคนร่วมร่างกฎหมายครับ ลองหาเวลาว่างๆที่ทุกคนอารมณ์ดี มานั่งประชุมครอบครัวกัน แล้วหยิบประเด็นเรื่องการใช้มือถือมาคุยกันแบบเปิดอก ลองถามลูกว่า ลูกคิดว่าวันหนึ่งเราควรเล่นมือถือสักกี่ชั่วโมงดี ถึงจะพอดีและไม่เสียสุขภาพ หรือถ้าถึงเวลากินข้าว เราจะเอามือถือวางไว้ตรงไหนกันดี ให้เขาได้เสนอความคิดเห็น พอลูกเป็นคนพูดออกมาเอง แม้เราจะตะล่อมตะล่อมบ้าง เขาจะรู้สึกเป็นเจ้าของกฎนั้น และมีความเต็มใจที่จะทำตามมากกว่ากฎที่พ่อแม่สั่งลงมาครับ และที่สำคัญต้องตกลงบทลงโทษร่วมกันด้วยครับ ว่าถ้าผิดสัญญาจะเกิดอะไรขึ้น เช่น ตัดเวลาเล่นวันพรุ่งนี้ลง หรือต้องช่วยล้างจาน ให้เขาเลือกเอง พอถึงเวลาที่เขาทำผิดจริงๆ เราก็แค่นิ่งๆ แล้วทำตามข้อตกลง โดยไม่ต้องบ่นหรือดุเลย เพราะนี่คือสิ่งที่เขาเลือกเอง แต่กฎนี้จะใช้ได้ผลต้องมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยด้วยนะครับ บางครั้งความตั้งใจดีก็แพ้ความใกล้ตัวครับ ถ้ามือถือวางอยู่ข้างหมอน หรือวางอยู่บนโต๊ะกินข้าว มือมันก็เผลอหยิบไปเองโดยอัตโนมัติ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือการจัดสภาพแวดล้อมที่ทำให้การหยิบมือถือเป็นเรื่องยากขึ้น หรือสร้างเขตปลอดมือถือในบ้าน ลองหากล่องสวยๆ หรือตะกร้าน่ารักน่ารักมาวางไว้ที่จุดกลางบ้าน แล้วตั้งชื่อว่า สถานีพักจอมือถือ เมื่อทุกคนกลับถึงบ้าน หรือก่อนเวลากินข้าว ทุกคน ย้ำว่าทุกคนนะครับ รวมถึงพ่อแม่ด้วย ต้องเอามือถือไปหย่อนไว้ในตะกร้านี้ หรืออาจจะตั้งกฎว่าในห้องนอนห้ามมีปลั๊กชาร์จมือถือ ต้องชาร์จไว้นอกห้องเท่านั้น การทำแบบนี้ช่วยตัดวงจรการเล่นก่อนนอนได้ดีมาก และทำให้ลูกนอนหลับสนิทขึ้นด้วยครับ ช่วงแรก ๆ อาจจะรู้สึกหวงๆเหมือนขาดอะไรไป แต่พอทำไปสักพัก สมองจะเริ่มชินและเรียนรู้ว่า โซนนี้คือโซนพักผ่อนจริง ๆ ไม่ใช่โซนเล่น แต่คำถามคือ พอลูกวางมือถือแล้ว เขาจะไปทำอะไรล่ะ ถ้าไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาจออีก ปัญหาใหญ่ที่สุดเมื่อลูกวางมือถือคือ ความเบื่อครับ เด็กสมัยนี้ทนความเบื่อไม่ค่อยได้ พอว่างปุ๊บ มือต้องควานหาจอปั๊บ หน้าที่ของพ่อแม่คือ ต้องช่วยเสนอทางเลือกที่น่าสนใจพอๆกับหน้าจอ หรืออย่างน้อยก็ช่วยฆ่าเวลาได้อย่างสร้างสรรค์ ลองสังเกตดูว่าลูกชอบอะไร แล้วชวนทำกิจกรรมนั้นแบบจริง ๆ จังๆเลย เช่น ถ้าลูกชอบเล่นเกมทำอาหาร ชวนมาช่วยทำมื้อเย็นจริง ๆ เลยไหม ถ้าลูกชอบดูคลิปเต้น ลองเปิดเพลงแล้วเต้นกันกลางบ้านเลยไหม หรือหากิจกรรมคลาสสิกอย่าง บอร์ดเกม ต่อเลโก้ หรือออกไปตีแบดหน้าบ้าน ช่วงแรก ๆ พ่อแม่ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องเป็น entertainer ต้องเล่นกับเขาจนเขาลืมมือถือ แต่พอเขาได้สัมผัสความสุขจากการเคลื่อนไหวร่างกายได้หัวเราะกับพ่อแม่จริง ๆ สมองจะจดจำว่า เฮ้ย ความสุขแบบไม่ต้องพึ่งจอมันก็มีนี่นา แล้วเขาจะเริ่มโหยหาช่วงเวลาแบบนี้มากขึ้นเองครับ แต่ทั้งหมดนี้จะพังทลายทันที ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำสิ่งหนึ่งพลาดไป ซึ่งเป็นเรื่องที่แก้ยากที่สุด อยู่ที่ตัวเราเองครับ
เราเดินทางมาเกือบถึงตอนจบแล้ว แต่ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ เราบอกให้ลูกวางมือถือ บอกให้ลูกไปอ่านหนังสือ แต่ตัวเราเองกลับนั่งไถหน้าจอ ดูข่าว ดูไลน์ตลอดเวลาที่อยู่กับลูก คุณคิดว่าลูกจะเชื่อคำสอนของเราไหมครับ ไม่มีทางครับ เด็กไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราสอน แต่เรียนรู้จากสิ่งที่เราเป็น ถ้าอยากให้ลูกวางมือถือ พ่อแม่ต้องวางก่อนครับ ต้องทำให้เขาเห็นว่าชีวิตที่มีคุณภาพคือการที่ตามองตา ฟังกันจริง ๆ โดยไม่มีจอกั้น
ลองท้าทายตัวเองดูครับ กลับถึงบ้านปุ๊บ วางมือถือปั๊บ หรือใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น เมื่อลูกเห็นว่าพ่อแม่ให้ความสำคัญกับเขามากกว่าหน้าจอ เขาจะรู้สึกมีค่าและอยากใช้เวลากับเรา แต่ถ้าเรายังก้มหน้าก้มตาเล่น แล้วบอกให้ลูกหยุด ลูกจะรู้สึกน้อยใจ และคิดว่าที่พ่อกับแม่ยังเล่นได้เลย ความน่าเชื่อถือของเราจะหมดไปทันทีครับ ดังนั้นเริ่มที่ตัวเรา เป็นแบบอย่างที่แข็งแกร่ง แล้วลูกจะทำตามโดยที่เราแทบไม่ต้องบ่นเลย เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ สรุปกันอีกครั้ง วิธีการที่จะทำให้ลูกวางมือถือโดยไม่ต้องดุ ไม่ต้องยึด คือการเริ่มจากความเข้าใจว่าเขาติดเพราะสารเคมีในสมอง ไม่ใช่เพราะนิสัยไม่ดี จากนั้นใช้การเชื่อมต่อ เข้าไปนั่งข้างๆ ชวนคุย แล้วค่อยๆ พาเขาออกมาด้วยการกำหนดเวลาร่วมกัน สร้างกติกาแบบประชาธิปไตย จัดบ้านให้เอื้ออำนวย หาอะไรสนุกๆ ทำทดแทน และสุดท้ายคือพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี จำไว้นะครับว่า เป้าหมายของเราไม่ใช่การทำให้ลูกเลิกใช้มือถือ 100% เพราะในโลกยุคนี้มันเป็นไปไม่ได้ และไม่จำเป็นด้วย แต่เป้าหมายคือการสร้างสมดุล และดึงลูกกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง กลับมามีความสุขกับความสัมพันธ์ในครอบครัว กระบวนการนี้อาจจะไม่เห็นผลในวันสองวัน อาจจะมีวันที่ลูกงอแงบ้าง วันที่เราเผลอใจอ่อนบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆ ปรับกันไป สำคัญที่สุดคือรักษาความสัมพันธ์ไว้อย่าให้แตกหัก เพราะเมื่อไหร่ที่ใจเราถึงกัน พูดอะไรลูกก็ฟังครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้าน สร้างครอบครัวที่อบอุ่นและแข็งแกร่งชนะหน้าจอได้นะครับ สำหรับซีรีส์นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ